วันนี้อยู่กับช่อง PM channel เช่นเคยนะครับ มาดูรถไถ ยันม่าคูโบต้าอิซากินะครับ3คันครับ นานี้2คันครับ นานี้เพิ่งไถไรอ้อยเสร็จเมื่อกี้ครับ นี่ครับรถแรงครับรถแรง ไปดูกันเลยนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับยันมาครับ ยันมา อิซากิครับเครื่องร้อนสงสัยเครื่องจะร้อนครับ ดับเครื่องเลยครับ ไม่เป็นไรครับมาดูยันมากับคูโบต้าก็ได้นะครับ รถแรงครับรถแรง เดี๋ยวก็จะเอาไปทำโทษแล้วครับคันนี้ เขาบอกว่า แบบนี้มันไม่สะใจครับต้องเจอแบบจัดๆครับ นี่นะครับ เจออิงเจออึงครับ <laughs> เจออึงครับ เรามาดูรถไถกันต่อเลยนะครับ อ้าว คูโบต้ามาแล้วครับ อันนี้51แรงม้าครับ อันนี้47ครับ47น่าจะเป็น MU นะครับ MU 47หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ MU 47ครับ แต่รับรองครับแรงทั้งสองคันครับ โอ้ย จักจะไปทางไหนแล้วแต่ละคัน รถมัน ดูครับเรากลับมาดูยันมาครับ ครับ ยังไม่ได้วัดไร่เลยครับ อันนี้ใส่เกียร์กระต่ายไถเลยนะครับ ใส่31ครับไถ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ